ฮัลโหลแฟนเพจอาแปะทุกคนครับ วันนี้จะมาทำการประกาศผลรางวัลให้แก่ผู้ที่ไลค์แล้วก็แชร์ในโพสต์ของอาแปะกันนะครับ ของรางวัลวันนี้จะเป็นแฟลชไดรฟ์จากบริษัท Haier Thailand ครับผม เราจะทำการสุ่มกันทั้งหมด สาม ครั้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจึงจะทำการจับรางวัลและประกาศผลอีกทีนึงครับ เริ่มกันเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ ได้แก่คุณแอมมี่ครับผม ครั้งที่สองนะครับ ได้แก่คุณช็อกโกครีมครับ ครั้งที่สามนะครับ ได้แก่คุณรัตนาครับผม ต่อไปเราจะเริ่มทำการจับรางวัลจริงแล้วนะครับ ผู้โชคดีได้แก่ คุณ Natd ครับผม เดี๋ยวทางอาแปะจะติดต่อกลับไปนะครับ ขอบคุณที่ให้ความสนใจครับผม อย่าลืมไลค์แฟนเพจ อาแปะ ดอท คอม และ Haier Thailand นะครับ ขอบคุณครับ